ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมครับบิวในช่อง บี บี อะไรก็ได้นะครับ ก็ฝาก ติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ พอดีผมสั่งสินค้า จากแอป Shopee นะครับ ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธ พกพารุ่นเล็กครับ จากค่าย Xiaomi นะครับ ในชื่อรุ่นว่า Xiaomi Compact Bluetooth Speaker นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสามนะครับ รุ่นที่สาม เป็นรุ่นเล็กของค่าย Xiaomi นะครับ นี่ก็เป็น หน้าตาแพ็กเกจจิ้งนะครับ ก็ ด้านในจะมีอะไรนะครับ ก็เราไปลองแกะดูกันเลยครับ อันที่จริงสินค้าผมก็ได้แกะออกมาเทสแล้วนะครับ ออกมาเทสดูว่ามันใช้ใช้งานได้ไหมครับ ก็แกะกล่องออกมาครับ ก็จะเป็น ตัวลำโพงนะครับ ก็ แพ็คถุงมานะครับ แล้วก็ จะมีคู่มือครับ ในคู่มือก็จะเป็น ภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ครับจะไม่ให้สายชาร์จมานะครับ จะไม่มีสายชาร์จมาให้ครับ ก็ พอร์ตชาร์จนะครับก็จะเป็น ไทซีนะครับ ไทซีผมว่า เกือบทุกบ้านแล้วครับ ก็ น่าจะมีนะครับ เป็นพอร์ตไทซีนะครับ ก็ตัวลำโพงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พลาสติก สีขาวนะครับ ด้านด้านเนื้อจะเป็นด้านด้านนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเนื้อ เงานะครับ มัน สินค้าสวยมากครับ ผมถือว่าสวยนะครับ มีกระดาษเล็กมากครับ นี่จะเป็นรุ่นพกพานะครับ เทียบกับฝ่ามือครับ ก็จะเล็กมากจริงๆครับ สะดวกกระทัดรัดนะครับ ไว้สำหรับพกพาไปไหนมาไหนครับ ก็ ตัวลำโพงก็จะให้มาสองปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็ ปุ่ม power นะครับ ปุ่มที่สองก็จะเป็นปุ่ม วางสายรับสายนะครับ ตัวลำโพง ทำมาจาก เนื้อพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ถือว่าสวยครับ แข็งแรงดูแข็งแรงดีนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ที่ยึดกับ ที่ตั้งนะครับ ก็จะน่าจะเป็นเป็นยางเป็นซิลิโคนนะครับ กันลื่น เออในรุ่นในในรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นที่สองก็จะมี ลักษณะเป็นกลมๆนะครับ ก็วาง วางแนวนอนวางหงายแบบนี้ครับ แต่ในรุ่นนี้ก็ จะเป็นการวางแนวตั้งนะครับ แบตเตอรี่ในตัวนะครับ แบตเตอรี่ก็สามร้อยมิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ กำลังขับ ก็ สองวัตต์นะครับ ใช้งานได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ เสียงจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยครับ ก็ วิธีเปิดเครื่องนะครับ ก็กดปุ่ม power ค้างไว้ครับ เปิดเครื่องก็จะมีไฟ แอล อี ดี ครับพริบมานะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องนะครับ บลูทูธ การค้นหาบลูทูธก็จะขึ้นมาให้เองเลยนะครับ จะเป็นชื่อ Mi Portable Speaker นะครับ ก็กด เชื่อมต่อครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆก็ลองฟังกันดูนะครับ โทนเสียงจะเป็นยังไง ผมจะเพิ่มเสียงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เสียงก็ผมถือว่าใช้ได้นะครับ ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เสียงใช้ได้เลยนะครับ มีเบส เสียงกลางก็ชัดอยู่นะครับ แต่เบสก็ไม่ได้หนักเหมือนรุ่นใหญ่นะครับ เพราะนี่กำลังขับแค่สองวัตต์เองครับ เพื่อนๆก็ ลองฟัง ใช้ในการประกอบการตัดสินใจดูนะครับ แต่ผมถือว่าคุ้มนะครับ ในตัวแค่นี้นะครับ ราคาแค่นี้ เสียงขนาดนี้ครับ ผมถือว่าคุ้มนะครับ ก็ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ขอบคุณครับ